ในชุดใหม่นะฮะ ทำมาเฉพาะใส่วัดสว่างอารมณ์เลยนะครับ นางเอกนางสาวพระพรพันธ์พรทวี น้องฟุกสัญชัยพรทวีครับดาวตลกนางตลอดยอดยาใจปลายฟ้าวราพรพรทวี น้องโบน้องหญิงครับมีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่อง ชมการแสดงกันต่อนะฮะ สลับร่างสร้างรัก
องค์ยอดมณี ศรีรัตนา สมเป็นราชาของชาติ อีกซ้ำยังมี ความสามารถ เฉลียวฉลาดมากหลาย
ชมยงอนงนาถ ประทับบนอาจเอ็นเอียง ทั้งสมศักดิ์ศรี มีทุกสิ่ง ไม่ทำลุงลิง แล้วไหล แม่นุชนา แห่งรัตนา เกิดหวาดผวา ไว้วัน นึกถึงคู่หมายคู่มัน ในใจสถานเหลือหลาย
เราก็ทหารคนสนิท ทุกวันอยู่ไกล ชิดราชา อยู่เคียงข้างอารักขา ไม่เคยหลบหน้านี้นาย
ผมเป็นนักร้อง ของบุรุษ ฝีมือสูงสุดศึกษา ทั้ง ดาบทวนกระบวนท่า ไม่มีใครมา ก้าวกาย เกิดเป็นผู้นำก็ควรจำไว้นา ทหารต้องรักษา วินัย
ขอถวายบังคมฝ่าบาท
ขอบคุณ
เสด็จพ่อเสด็จแม่
ณใต้ร่มเสวตฉัตรรัตนบัลลังก์วังหลวง โดยการปกครองโดยข้าพเจ้ากษัตริย์ศรีรัตนาอีกทั้งมเหสีอนงนาถธิดาของพ่อ
เสด็จ เพคะ
เจ้าราณี ใบหน้าของเจ้ามายิ้มแย้มแจ่มใสคงจะทุกข์ร้อนภายในพระทัย ก็เรื่องพระคุมันใช่หรือไม่ลูก
เพคะเสด็จพ่อหม่อมฉันราณีตั้งแต่ได้มั่นหมายกันมา
ขอบคุณแม่มากนะครับ
ก็ยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาของเสด็จพี่อัศนัยเลยนะเพคะ
ครับผม
ก็นั่นน่ะสิ ไม่รู้ว่าส่งข่าวข่าวมาบ้างหรือเปล่า
แต่ก็หวังว่าเสด็จพี่อัศนัยนั้น จะเป็นคนที่มีพระทัยแต่ดีนะเพคะเสด็จแม่
แม่ก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะลูกนะ เดี๋ยวต้องรอถามเสด็จพ่อเจ้า ว่าทางโน้นน่ะเขาส่งข่าวข่าวมาบ้างหรือเปล่า
ขอบคุณมาก ด้วยเพรานี้
โอ้ เฮ้
อะไรฟาบาท
เสียงอะไรกัน
ขอเดชะได้โปรดบัดนี้กลุ่มกองโจรกฤษณะ ยกกองกำลังมาตีเมืองแล้วพระเจ้าค่ะ
โจรพระเจ้าค่ะ
จอมกิษณะผู้เรื่องชื่ออย่างนั้นเหรอ เจ้าอย่าได้กลัวไปเลยมเหสีของพี่เจ้าอยู่ที่นี่ดูทีแลธิดาของเราให้จงดีพี่กับทหารอีกจำนวนหนึ่งจะออกไปตัดศึกปราบพยศพวกโจรกิษณะเสียลาภา
เสด็จพี่
สั่งทหาร
พระเจ้าค่ะ
เครื่องพล เอ๋ย ในครานี้ พระจะไป โจมตีเอ๋ยด้วยทันใด
ฟาบาทไม่ใช่มีดนะข้าวหลาม
อ๋อเหรอ
จะไปคิดเป็นมีด
และเมื่อกลุ่มกองโจรกฤษณะยกกองกำลังมาตีเมืองหลวงศรีรัตนาสั่งจัดทัพไปรับศึกกองโจรจะเกิดอะไรขึ้น บุกเข้าไป ฆ่ามันเลยมัน จำไว้อย่างหนึ่งนะ เราไม่ต้องฆ่าใครเราแค่ลบล่อให้ออกมาเป็นกลลวงเท่านั้น ไม่จำเป็นไม่ต้องฆ่าใคร
ได้ ตกลงกันทำตามครับ
ฟังทางนี้หน้าสีรัตนารีบสั่นตัวเลยนะ ราณี ถ้าคิดดื้อถือดี
ใส่แว่นทุกคน
เดี๋ยวจะเป็นผีโดนผ่า
ยืนที่นิ่งนี่จอกิษณะคิดมาประทะ ดูถูก
เปล่า
คิดมารองดีจะเหลือแต่กระดูก จบมาผูกโดนผ่า
กองทัพปะทะถึงวาระต้องถอยนี่พวกโจรถอยโคถึก เดี๋ยวจะต้องพึ่ง
ตายแน่
อึกระทึก อย่ามาเหิมฮึกตัณหา
เราจะลุกได้ ไม่ลดละ นามคุณโจรกิษณะข้านี้ รีบส่งตัวราณี ไม่อย่างนั้นเป็นเพียง ผักผ่า วันนี้ไม่นายแม้ไม่ได้ราณีก็ตายแค่เถิดองค์ศรีรัตนา
ฝ่าบาทระวังตัวพระเจ้าค่ะ
เป็นเพียงแค่กองโจร
สู้มัน
ใส่เว้นมาทำนั้นไอ้พวกโจรพวกนี้สายตาไม่ดีแน่
จะมาสู้ทหารหลวงได้ยังไง อะไรกันเนี่ย ทหารหลวงแพ้กองโจรอีกแล้วเหรอ
ข้าไม่อยากต้องเกิดสงคราม
เราต้องการตัวราณี
ส่งตัวลานีไปข้านี่ไม่ยอมส่งเด็ดขาดเอาชีวิตท่านเข้ามาแลก
ตัวคนเดียวแล้วศรีรัตนายอมวางดาบอย่าสู้อีกเลย
กองโจรกฤษณะล้อมไว้
ศรีรัตนาสู้ไม่ได้แน่
ดี
ยังไงก็ต้านไม่ได้ดอก
บุกเข้าไป ตามไป ดีมากทำตามแผนได้ดีมากบุกเข้าไป
น้ำแล้ว ปิดประตูวัง
ล้อมไว้ล้อมไว้ล้อมไว้
ปิดประตูวังด้วยนะ
โจรก่อนประตูเขาแล้ว ปิดเรียบร้อยพระเจ้าค่ะ
สิ่งที่นายข้าต้องการ คือธิดาของท่าน แต่ยายเจ้ามิยกให้ต่อการต่อสู้ และหนีเยี่ยงนี้เรา
เอาเถอะกุกิษณะ ข้าพเจ้ายอมรับว่าข้าประมาทในฝีมือของพวกท่านเป็นเพียงแค่กองโจร แต่ยุทธวิธีในการรบเปรียบเสมือนกองทหารสิ่งนะเล่นเอาข้าแปลกใจและข้าไม่ถึง ข้าขอเวลา7 วันคงไม่เกิน จะหาคนดีมีฝีมือประกอบต่อกรกับท่านแม้ว่า7 วันข้าหาคนดีมันและไม่ได้แล้วเราก็ถ้าต้องการสิ่งใดอยากจะได้ก็เชิญเอาไปได้เลย
ก็ได้ ถ้าประมาทกองโจรกฤษณะของข้ามากเกินไป
เพราะฉะนั้นแล้วตามที่ท่านว่า7 วัน
หาคนดีมีฝีมือมาต่อกรด้วยข้าขุนโจรกฤษณะ หากแม้7 วันไม่มีคนดีมีฝีมือ
ทุกหย่อมยากของแผ่นดินท่าน
ข้าพเจ้าขุนโจรกฤษณะจะเผามีดเหรือ ฟังไว้ แต่เดี๋ยว แต่ก่อนจะกลับ เขาลือกันว่าราณีสวยนักสวยหนา ขอฟังเสียงให้เป็นบุญหูของข้าสักครั้งเถิด
เออ
ขุนโจรกฤษณะท่านจะไปตายที่ไหนก็ไป
นี่ขนาดไม่เคยเจอกัน ยังชมว่าข้าน่ารักกว่าใคร
น้ำเสียงอย่างเงี้ยนะ
เสียงเพราะจริง
น้ำเสียง
เดี๋ยวไอ้หลานรัก
ๆทำไม
เมื่อกี้บอกเสียงเพราะใช่ไหม
ใช่
คิดดูให้ดีนะ
ทำไม
ผู้หญิงเสียงดังผู้หญิงเสียงเพราะ
ครับ
ด่าผัวเก่งทุกคนลูก มึงดูหน้าสิลูก
แสดงว่าเคยผ่านมาแล้ว
ไม่เป็นไรหนูชอบฟัง
อีเวนนี่ยังมีมณะมา
ไปพวกเรา ถอนกองกำลังล้อมไว้นอกเมือง
ป้าบา
รอ7 วัน
เขาบอกอีก7 วัน
ใช่แล้ว7 วัน
เรารอไม่ได้7 วันนะ
ทำไมถึงรอไม่ได้
พรุ่งนี้เราจะต้องไปวิหารแดงสระบุรี7 วันรอไม่ได้
นั่นมันเรื่องจริงอันนี้มันคือเรื่องสมมุติ7 วัน
สมมติเอา
ใช่แล้ว
ทำไงพ้นฝ่าบาท
เสด็จพี่เพคะ
อนงหน้า
หม่อมฉันคิดว่าตอนนี้เราคงไม่มีที่พึ่งทางไหนแล้ว เอางี้ไหมเพคะ ส่งสารไปหาเมืองพระคุมั่นให้นำกองกำลังมาช่วยเหลือเราจะดีไหมเพคะ
ก็เป็นการดี สหายของพี่ศรีสวัสดิ์พร้อมด้วยพระคู่มั่นของเจ้าอัศนัย ถ้าเพราะฉะนั้นแล้วเราก็นอมแนม
พระเจ้าค่ะ
ไปเนี่ยเตรียมแผ่นทองกับปากกามา
เด็กเอามาให้แล้วพระเจ้าค่ะ มันนั่งใกล้ๆตรงนี้เนี่ยตรงนี้
เขียนตามที่เราบอก
ว่ามาฝ่าบาท
ส่งถึงสหายรักศรีสวัสดิ์
ส่งถึงสหายรักวิษณุ
เพลานี้
เวลานี้
ข้าพเจ้าศรีรัตนา
ข้าพเจ้าศรีรัตนนา
ถูกกองโจรกฤษณะปิดล้อมเมืองเข้าไว้
หมึกหมด ถูกกองโจรล้อมไว้
อยากให้ท่านส่งราชบุตรเขยอัศนัย
อยากให้ท่านส่งราชบุตรเขยหัสนัย
มาช่วยเหลือเป็นการด่วน
หมึกหมด เล่นได้นะมึงในชิบหายไม่เล็กปะเนี่ย ท่านไนเดอร์
มาช่วยเหลือเราเป็นการด่วน
มาช่วยเหลือด้วยไว
ลงนามกษัตริย์ศรีรัตนา
ลงนามหน่อมแหนม หมึกหมด พระเจ้าค่ะ
เอ๋ยจงรีบไป เอ๋ย แล้วรีบกลับมา หวั่นใจจริงตัวข้า เอ๋ย ในครานี้ทุกคนเข้าทำได้เก่งมาก
ชมการแสดงกันต่อนะท่านผู้ชมที่เคารพผู้มีเกียรติทุกท่านฉากนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับพระเอกลูกชายน้องขวด พระเอกขวัญใจมหาชนนฤพลพรทวี มีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่องสลับร่างสร้างรัก ชมการแสดงกันต่อนะ
มันแสนอนาถ องค์อัศนัย ผู้มีร่างกาย พิการ ต้องมาครวญครำน่ารำคาญ มันทรมานมองมน เคยแอบร้องไห้ ตั้งหลายคน เพราะความทุกข์ทน ละภาพ นี่เวรนำพา ให้อาภัพ ผมหนีสภาพไม่พ้น ศักดิ์ศรี มีค่า เหนือกว่าใคร แต่สภาพไม่คล้าย ผู้คน ไม่รู้เป็นเวรกรรมอะไรของฉันอัศนัย ถึงแม้ว่าเกิดอยู่ในเชื้อหงเหมราช ก็มีร่างกายพิกลพิการเช่นนี้ทำให้ฉันนั้นเฝ้าคิดอยู่ทุกวันว่าจะทำฉันใดกันดี แต่ยังดีนะมีพี่เลี้ยงคู่พระไทยนั้นคอยให้กำลังใจทำให้ฉันนั้นลืมความเศร้าลงไปได้บ้าง ไหนจะเรื่องพระคู่มั่นที่เคยมั่นหมายกันไว้อีก ว่าแต่วันนี้ทำไมไม่ขึ้นเฝ้าสักทีเนี่ยพี่ขนุน พี่ขนุนไปไหนพี่ขนุน
อยู่ครับ
พรพยนต์คนรูปหล่อถาวรพรทวี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พระองค์แม่เรียกแต่เช้า
ไอ้
หม่อมฉันก็มัวพักผ่อนคุยอยู่กายวอน
จ้า
ว่างานนี้งานใหญ่
งานใหญ่สิพ่อ
โอ้ โบสถ์สวยจังเลย
สวยมากเลย
ไปรอดโบสถ์ไหมยัง
พอดีมามืดครับเลยไม่ได้ไปฮะ
ก็มึงขี้เกียจอย่างนี้
แต่พ่อไปทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตมาแล้ว ไปรอดโบสถ์มาแล้ว
รอดโบสถ์ไปแล้วแล้วกูจะรอดไหม
จะรอดสิพ่อ แล้วโอ้โหเล่นลิเกข้างหลังโรงนี่ไม่กะไม่อยากเดินเลยพ่อ
ทำไมอ่ะ
ก็มองไปที่คอนโดผีทั้งนั้นเลยนะ
คอนโดผีอะไรนะ
อะไรอ่ะ
นั่นมีคณะนั่นน่ะ
ใครล่ะ
คณะดอนเจดีย์อยู่นั่น
ลิเกเราเยอะเลยไปนั่งข้างล่างกันบ้างเป็นบางส่วน
ไม่ มีคณะพรเทพและมีคณะดอนอีกเหรอ
มีคณะดอนเจดีย์อยู่ที่เจดีย์นะ
ลิเกเราเยอะข้างบนนั่งไม่พอ
อ๋อ
เดี๋ยวเผลอหาเข้าไปในอนุสาวรีย์งัดไม่ออก
เออ ใครจะเข้าไปล่ะพ่อ
พระองค์มีประสงค์อะไรจะใช้คนหนุนพระเจ้าข้า
ก็ที่เรียกพี่หนุนมาในวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ขนุนเรื่องยาเนี่ยยาที่พี่ขนุนมาให้จากเมื่อก่อนฉันอัธนัยชักตลอดเวลาตอนนี้อาการชักมันแทบจะหายเป็นปิดทิ้งแล้วทุเราเบาบางลงไปเยอะแล้ว
จริงหรือไม่ค่ะ
จริง
นี่แหละเขาเรียกว่า ยา ผีบอกอะไรแบบเนี้ยกินเข้าไปอาจจะหายได้จากการเป็นง่อยอาจจะหายตลอดชีวิตได้เลยนะไม่ใช่ค่ะ
เออ
พ่อ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
ชักแล้วชักแล้วชักแล้ว
คนหายไปไหนหมด
ชักแล้ว ไหนบอกว่ากินยาแล้วไม่ชักแล้วไงพ่อ
ก็มันไม่ชักมานานแล้วสงสัยวันนี้มันคงจะอยากแล้วมั้ง
นี่แกพูดถึงอะไรเนี่ยพี่
ก็เนี่ยชักนี่แหละ
อ๋อ ชักกระตุก
เออ
อ้าวเป็นไงล่ะ ไม่ดังก็อีกแล้ว
ทานหมดหรือเปล่า
เวรกรรม คนอัปรีใช้ไม่ดีก็ไม่ดัง
ผ่านมันหมด
ทานหมดทานหมดไม่เปลี่ยนทานก่อน
เอาไว้อื่นไว้ก่อน
กูก็บอกแล้วไว้เอาไม้มะขาม
ไม้มะขามอะไร
ไม้มะขามทานไม้มะขามแกร่ง
ไม่ใช่อันนี้มันถ่านใส่ไม้ไม่ได้ถ่านเผาไอ เผาฟืน
เหรอ
เออ
แล้วพระองค์ตอนนี้ลืมกินยาไงถึงได้ชักเนี่ย
ก็ยามันหมดแล้วกินไปแล้วมันก็เลยกลับมาชักอีก
ถ้ายาหมดไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะข้างบ้านกับฉันที่มียาดีพระเจ้าค่ะ
จริงเหรอ
ไปซื้อมาจากต่างประเทศเลยนะพระเจ้าค่ะ
เหรอ
คนข้างบ้านเนี่ยเชื่อไหมเป็นอัมพาตนะโอ้โหต้องอุ้มขี้อุ้มเยี่ยวกันเลยกินยาผมไปได้3
อ่าฮะ อ๋อ
วันเท่านั้นเนี่ยไม่ต้องอุ้มขี้อุ้มเยี่ยวแล้ว
เดินได้
เดินได้แล้ว
ขี่รถที่นอนเลย ไปขบวนนี้เนี่ยรถไฟ
ไม่ใช่
ใครจ๊ะ ทั้งหมดเลยเหรอโอ้3 ตัวเลยมาเร็วมา
โอ้ยเวรเรียกเป็นหมาเลย
ไปเลย
ลิเกเขาเรียกเป็นตัวขอบคุณพี่สาวนะครับ
แหมไปแล้วมาจะด้วยดีไม่โม้จะก็บุญแล้ว
สิ
ครับผมโอเคครับ
ไอ้ลูกเวร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากให้
เอามาฝากกันเลย
โอ้
เอามา เอานู้นแล้วมาเอาทางนี้ต่อ
เอารางวัล
รางวัลสิ
ขอบคุณนะครับผมนี่แม่อ้วนแม่อ้วนมาแล้ว
ขอบคุณคุณแม่นะฮะชาวนครชัยศรี
ขอบคุณขนมเบื้องวัดตะโก
ครับผม
เขาขายที่ประจำวัดตะโกมั้ง
ครับผม
อ๋อครับผม
ครูพี
ขอบคุณคุณแม่ครับผม
ครับผมขอบคุณแม่นะครับผมเดินทางมาช่วยเชียร์ลูกชาย
อุตส่าห์มาไกล มาจากนครปฐม
ครับผมขอบคุณมากเลยครับคุณแม่
กว่าจะมาถึง
ขอบคุณคุณแม่ครับผม
ครับผม
บ่นจังเลยว่าเมื่อย
รถมันติด
ที่ผายเลยกู
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ ครับแม่ขอบคุณมากครับแม่
ครับ ขอบคุณขอบคุณพี่ชายด้วยนะ
โอ้ขอรับรางวัลกันสักพักหนึ่งนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับผมโอ้ขอบคุณพี่นะครับผมขอบคุณพี่นี่ด้วยครับผมให้ร่ำให้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่อ้วนขอบคุณแม่เลด้วยซื้อเสื้อมาให้ขอบคุณมากครับ
รวย พ่อแปรรับรางวัลด้วยโอ้โห ครับผม วันนี้รางวัลสะพัดจริงๆเฮ้ยพรุ่งนี้อยู่เล่นกับสอนรามที่นี่ดีไหมเนี่ย
คุณแม่
โอ้โหมึงเล่น
เขาหามึงหรือเปล่าก่อน
ไม่รู้ก็รางวัลดีจังเลย
มึงอยู่ไม่ได้หรอก
ขอบคุณคุณแม่มานา
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากครับ
มึงอยู่ไม่ได้ไรวอน
ทำไมอยู่ไม่ได้ล่ะ
อยู่เล่นกับสอนรามอยู่ไม่ได้แล้ว
ครับผมขอบคุณนะครับ
ทำไมอ่ะ
อยู่ได้นี่มันต้องกู
อ้าวทำไมแกอยู่ได้คนเดียวอ่ะ
ไอ้โง่กูพ่อสอนราม
แกเป็นอะไรกับดวงแก้วเนี่ย
ผัวดวงแก้วฮะ
ขอบคุณครับพ่อรับรางวัลด้วยขอบคุณมากครับผม
พ่อ ไม่เสร็จแล้วครับ
ครับผมให้ร่ำรวยร่ำรวย ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะครับผมที่มีให้กับศิลปินในทีมงาน
มีความสุขครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่สาวชาวอยุธยาด้วยนะครับผมขอบคุณครับให้ร่ำรวย
พี่หนุน
อะ
ไอ
แล้วแกมียาดียาอะไรให้พระองค์เสวยไหมพ่อ
มียานะแม่กูไม่อยากจะพูด
ไอ พูดหน่อยเถอะ
ไม่พูดดีกว่า
เอานี่พระองค์ท่านชักโอ้โหวันหนึ่ง 4-5 รอบ 4-5 รอบ
เนี่ยไอ้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไอ้ที่เขาเขียนป้ายไว้เนี่ย
อะไรอ่ะ
อ้าวยาชะแลมออร์แกนิก
มา
มันดียังไงพ่อยาชะแลมออร์แกนิกเนี่ย
กูไม่เหมือนมึงหรอก
ทำไมอ่ะ
ของมึงขี้เยี่ยวนอนเยี่ยวเลยเหรอของกูเนี่ยข้างบ้านบ่นว่าอยากตายอยากตาย
โอ้ บนอยากตาย
หลายโรคเหลือเกินจะประคุณเลยกูซื้อยาชะแลมออร์แกนิกไปให้ห่อเดียวเท่านั้นไอ้วอน
ห่อเดียวเท่านั้นแหละ
หายเลย
ตายสมใจจริงๆ
แล้วมึงจะพูดทำไมอะปะโถ
ล้อเล่นล้อเล่น
เออ
แล้วพระองค์รู้ไหมว่าพระองค์นั้นมีคู่มั่นแล้ว
ใช่ฉัน
ชื่อราณีแล้วเคยเห็นหน้าไหม
ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาคู่มั่นมาก่อนและแกลองคิดดูนะพี่หนุนราณีเนี่ยเขาก็ยังเป็นสาวอยู่เป็นราชธิดา
จ้ะ อ่ะ
คนที่ไหนอยากจะมาแต่งงานกับคนง่อยเปี้ยคนพิกลพิการเช่นฉันเล่าฉันหวั่นเกรงว่าเขาจะรังเกียจฉัน
แต่เขาก็ต้องแต่งเพราะมั่นกันเข้าไว้แล้วมั่นมันต้องแต่เล็กแต่น้อยยังไม่เคยต่างคนต่างไม่เคยเห็นหน้าเหมือนกันเอาอย่างนี้ลาพระเสด็จพ่อพระองค์ที่ไปดูคู่มั่นไปดูรูปร่างราณีว่าจะสวยหรือไม่สวยแล้วเขาจะแต่งหรือไม่แต่งเราก็รู้ภายหลังได้เลยเนี่ยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อทูลขอก่อนดีกว่า
ไปเถอะ
จะขึ้นเฝ้าบิดา เอ้ยหาช้าไม่เอ้ ย ตัวเรา อัศนัย เออ เอยตั้งใจว่า เอยขอบิดาไป
ไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อ
ไปเลยพี่ครับพระองค์
ได้
น่าสงสาร
รีบไปดีกว่า
อยากรู้นักหนักหนา เอ้ยราณีเอ้ยอยากจะดูสักที เออเออเออเป็นเช่นไรเออใจมุ่งหวัง
เชิญเสด็จพี่ค่ะ แหมลอยหน้าสวยเฮ้ย
ขาติด
เวนว่าวันนี้เวรของกูแน่
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับผมที่มีให้กับศิลปินในทีมงานให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ชมการแสดงกันต่อนะ